ครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับการประหยัดต้นทุนนะครับ โดยการนำยอดหนามดำนะครับ มาเสียบข้าง ซึ่งเป็น ทุเรียนกระแสนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนพรีเมียมที่ราคาดีมากในยุคนี้นะครับ การ ทำแบบนี้นะครับ เป็นการประหยัดต้นทุน เราสามารถหายอด นะครับ มาเสียบข้างนะครับ เสร็จแล้วพอเสียบติดแล้วก็ควั่นต้นเดิมไว้ นะครับ แล้วต้นเดิมนี้มันก็ค่อยๆแห้งตายไปเองนะครับ เราเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เราใช้เป็นไม้ค้ำเลย นี่อย่างอย่างที่ท่านดูนี่นะครับ นี่นะครับ ต้นเดิมเราใช้เป็นไม้ค้ำ ใช้เชือกผูกเห็นยังนี่ ตัวได้ดีครับ ตัวเร็วด้วย ตัวได้สวยนี่ดูยอด ยาวเลยนะครับ สูงมากนี่ต้องต้อง ต้องหาเชือกมาโยงใหม่ โยงไปนู่นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ วิธีนี้ประหยัดสุด แล้วก็ลองทำดูครับง่ายๆนะครับ การเสียบข้างทุเรียนหรือว่าการเหน็บข้างนะครับ มา ให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับท่านที่ มีต้นพันธุ์พื้นเมืองอยู่แล้ว หรือต้นพันธุ์ สายพันธุ์อื่น อยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ เราสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ เป็นกำลังใจกับทุกท่านครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ